สวัสดีครับอยู่กับบ่าวเอ็กบ้านนาครับผม หาผมวันนี้ฝนตกครับผม ไปชมกันครับผม วันนี้ฝนตกครับผม รอจับอึ่งครับผม ได้จับอึ่งแน่ๆครับผมฝนตกแล้วครับผม ฝนเริ่มมาเรื่อยๆแล้วครับผม มาเด้อจับอึ่งนำกันครับผม มาผมไปอยากจับอึ่งกับมานะครับเด้อ อ่าครับผมขอบคุณครับที่ติดตามผม